ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่หอคอยนะครับมิราจทาวเวอร์ซึ่งจะเป็นหอคอยที่ สูงที่สุดของประเทศอิหร่านนะครับซึ่งด้านล่างหอคอยเนี่ยจะเป็นร้านเป็นศูนย์อาหารเป็นร้านของฝากของขายกันด้วย นะ อ่าอันนี้นะครับคือหอคอย นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป จุดที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง นะเพื่อที่จะไปขึ้นลิฟต์นะครับ ขึ้นสู่ตึกมิลาดทาวเวอร์นะฮะตึกนี้นะครับข้างหน้าที่เห็นอยู่เนี่ยยอดสูงสูง
เมื่อกี้เขาบอกตกแล้ว ตกแล้วเหรอคะ ตกแล้วไม่รู้อะไรแซงขึ้นมา ปีที่แล้วยังห้าอยู่เลย เอาคิวขึ้นลิฟต์
นะ ตอนนี้เราก็จะมารอคิวนะครับ นะครับที่บริเวณทางขึ้นเนี่ยจะมีน้ำพุนะครับ นี่นะฮะ
มันให้แล้ว เออมันให้ ผมมีไปได้ตัวอยู่รถอ่ะ นิดเดียว แล้วตัวนี้เอาอยู่เอ๊ะมันคมหน่อย มันไม่ค่อยตรวจเลย
ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ใน บนตึกนะครับบนตึกมิลาดทาวเวอร์นะครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมานะครับก็คือ ขึ้นมาเพื่อจะชมวิว นะฮะ อ่านะครับอันนี้ก็คือ วิวของ ตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองเตหะราน อันนี้ก็เดิน ถ่ายรอบๆตึกนะครับ ซึ่งจะมีจุดชมวิวอยู่ตลอดนะฮะเป็นจุดเป็นจุดแต่ว่า ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันถูกกั้นด้วยตาข่าย นะครับ อันนี้นะฮะ ผมก็ถ่ายลอดช่องเข้าไปให้ดูนะครับ นี่ก็คือทัวร์ อ่ากรุงเตหะรานนะฮะ ถ่ายจากมิลาดทาวเวอร์นะฮะ อันนี้ก็ยามเย็นของกรุงเตหะรานนะครับ
เรามุ่งหน้าสู่ เมราบัด airport นะครับ จุดหมายปลายทางตอนนี้คืออ๋อก่อนถึง airport เราแวะเราแวะเราแวะนะฮะ เราแวะทานมื้อค่ำก่อนนะครับ ทานมื้อค่ำก่อน airport อ่าแล้วก็ อ่าเป็น shopping complex เล็กๆนะฮะ miniช้อปปิ้ง นะ miniช้อปปิ้งแล้วก็ทานมื้อค่ำก่อนนะฮะ อ่า ขอไปถึงก่อนนะฮะ ไปเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้าง <laughs> เออปาล์มก็ไม่แน่ใจว่าอาหารที่เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ว่าน่าจะเป็นประเภท น่าจะเป็นประเภทอาหาร modern น่ะ modern ซีวิไลอ่ะ <laughs> ฟาสต์ฟู้ด นะ วันนี้นะวันนี้เนี่ยร้านอาหารจำนวนมากปิดนะฮะปิดเยอะเลยนะครับ เพราะนั้นก็ ห้องอาหารที่เราเคยแวะทานนะฮะระหว่างทางที่ไป airport เนี่ยก็ เขาก็ปิดนะครับ ปิดกันเยอะเลยนะฮะก็
ครับวันนี้เป็นวันสำคัญของเขานะฮะ
มีที่นี่แหละที่
ก็คือวัน
mini complex ที่จะแวะนี่แหละที่หนึ่งนะฮะถ้าหลุดจากนี้ไปก็คือ airport เลย
เกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกว่า
ซึ่งที่ airport เนี่ยก็มี
ปลดปล่อยก็ได้นะฮะ ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ย
ร้านอาหาร
วันที่โคเมนีเนี่ยประกาศ
ที่ ไม่ค่อย ไม่ค่อย
อ่า ประกาศ
อาหารก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
สร้างชาตินะครับก็คือปลดปล่อยจากระบบกษัตริย์มา
แต่ว่าก็เคยทานนะฮะเคยทานในยามที่มันฉุกเฉินจริงๆก็เคยทานที่นั่น
ก็เลยคน
นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย
ที่
ที่
อิหร่านเนี่ยจะถือว่าเป็นวันหยุดใหญ่เขาจะหยุดเฉลิมฉลองกัน
complex น่าน่าจะดีกว่านะฮะแล้วก็จะได้
ครับตรงนี้ก็คือ ถ่ายจากโรงแรมนะครับ คือหน้าต่างที่โรงแรมเนี่ย นะครับ ถ่ายเมืองหลวงของกรุงเตหะรานนะฮะ นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศยามเช้าของกรุงเตหะรานนะครับ ซึ่งกรุงเตหะรานเนี่ยจะเต็มด้วยตึกนะครับ ตึกสูงต่างๆเนี่ยมากมายเลย แล้วก็ที่เห็นไกลๆนะครับ อันนั้นจะเป็นภูเขานะครับ ซึ่งกรุงเตหะรานเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขา อันนี้นะครับเป็นหุบเขาที่มี หิมะปกคลุมอยู่ นะครับใครมาเตหะรานในช่วง หน้าหนาว ก็จะได้เห็นว่าภูเขาเนี่ยจะมี หิมะปกคลุมนะครับ แล้วก็ในเตหะรานเองในช่วงของหน้าหนาวเองเนี่ยนะฮะ ก็ตามพื้นต่างๆนะครับก็จะมีหิมะอยู่ด้วย นะครับเห็นขาวๆนะครับ อันนี้ก็ บรรยากาศของกรุงเตหะรานยามเช้านะครับที่ประเทศอิหร่านนะฮะ